หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธพุทโธนะ อีกสัก1 นาทีนะ ชนิดหลีกไกลอย่าไปติดเดี๋ยวชีวิตจะมืดมนเด็กยาจงรักษาศีลทั้งห้าอย่าสับสนโตขึ้นไม่อาบจนเพราะเป็นคนมีศีลที่อาจารย์ให้เน้นเสียงนะเพราะว่าของไม่ดีต้องตะเพิดมันไป กลับไปบ้านเนี่ยเห็นคุณพ่อกำลังจุดบุหรี่สูบอยู่นะเราว่าตรงนี้เลย ลูกบุหรี่เยอะเยอะมาก ต่อหน้าพ่อ นะ พอพ่อได้ยินพ่อก็จะถีบเปรี้ยงเลย ไปว่าต่อหน้าพ่อนะ พ่อกำลังกระดกแก้วกินเหล้าอยู่ไปถึงก็ยืนต่อหน้าบอกลูกบุหรี่เยอะเยอะพ่อฮีโรอีน พ่อก็เป็นไงครับจะเลิกสูบบุหรี่เลิกเหล้าลูกมาเตือน ถ้าพ่อคนไหนรักลูกเขาก็จะเลิกทิ้งบุหรี่ไปเลิกเหล้าไป
เป็นเป็ดแล้วจะบิน เป็นคนหูหนวกแล้วจะเล่นไวโอลินจะบ้าเหรอ ทำไมไม่ไปเรียนวิชาอื่น
นี่เขาเรียนด้วยกันนะ มีเพื่อนที่นิสัยแบบนี้ไหมของเรา นะอย่าไปทำนะ คำพูดของเราแค่คำเดียวเนี่ยทำให้เพื่อนเป็นทุกข์ใจนะอย่าไปทำ
เสียเวลาคนอื่นเขา
พ่อทำงานอะไรครับเนี่ย เล่นดนตรีเปิดหมวกเนี่ยนะลูกก็ถูกเพื่อนเมื่อกี้ว่า เขาเรียกว่าด่าใช่ไหมจะใช้คำไหนดีด่าหรือว่าดี ก็มาปรับทุกข์กับพ่อ คุณพ่อก็บอกเล่นดนตรีก็ต้องเล่นด้วยจิตวิญญาณของนักดนตรีเล่นด้วยใจ พ่อพยายามสอน พ่อซื้อไวโอลินมาให้ใหม่ครับ เด็กคนนี้เขาเป็นไงครับจ้างคุณครูมาสอนระหว่างครูสอนกับพ่อสอน นะคนรวยเขาจ้างครูมาสอนพิเศษแต่ว่าครูสอนไม่ฟังหรอกครับนะเถียงครูด้วยนะ
ทำไม มีปัญหาเหรอ
เนี่ยมองด้วยความอิจฉาเห็นเพื่อนกำลังเล่นไวโอลินเปิดหมวกอยู่นะ มองเพื่อนด้วยความอิจฉาริษยานะ เนี่ยครูสอนเป็นไงครับปัดมือครูเลยนะ เล่นเลยเขาเรียกไม่ได้เล่นด้วยจิตวิญญาณของนักดนตรีนะ เขาแข่งกัน จ้างนักเลงไปรังแกเพื่อนด้วยนะ
ครับจบไปแล้วอย่างสวยงามนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับและในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงของ
มาทันไหมเมื่อกี้
ครับเรายังเหลือผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งท่านนะครับในวันนี้เราไปพบกับเธอกันเลยครับ
พ่อโดนนักเลง ทำร้ายนอนโรงพยาบาลนะ เธอต้องมาเล่น ตามที่พ่อบอก โอ้โห เก็บความแค้นมาเป็นสิ่งที่ต้องแสดงความสามารถ แม้แต่ผีเสื้อยังออกมาโบยบินนะ โอ้โหตาค้างเลยกรรมการ เออหือตาค้างเลย เป็นไงครับเพื่อนเป็นไงครับที่อิจฉาครับเป็นไงครับ อึ้งเลยใช่ไหมโอ้โหมันทำไมมันเก่งงี้นะ